สวัสดีครับ ซดร้อนกับครูใหญ่พุงแตกครับวันนี้ กินได้แต่อาหารเบาครับ วันนี้ เปียกหมูบะช่อครับ ดูฟันครับดูฟัน คอนฮอนไลน์ อืมอืมอืม หมูบะช่อเด้งๆ น้ำซุปครับนวล เผ็ดเปรี้ยวหวาน ออกเค็มนิดๆ ไม่อยากพูดฟัง แต่ร้อนมาก นะครับ บำรุงครับหมูบะช่อครับ ข้าวเปียกครับ อืม เยี่ยม ทำเองนะเนี่ย เยอะๆเราทำ พวกชุดสำเร็จมา ชุดสำเร็จมา เรามาต้มนะครับซื้อเนื้อหมูบะช่อมา ครับเจอกันวันนี้จิตแจ่มใส ครับ